นะเรามาถ่ายน้องมิสลาล่ากัน มาแกะกล่อง อันนี้เหมือน เป็นคอลเลกชัน ไม่แน่ใจว่าเก่าหรือใหม่นะ เพราะว่า ไปกดมาจากตู้ในเซ็นทรัล อยากได้ตัวนี้ Miss Wish ดูว่าเราจะได้อะไรเจอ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 ที่มันแคบเนาะ ไม่มีที่ให้ถ่าย โอ้ น้องตัวใหญ่เหมือนกันนะ อืมฉีกได้ปึ๊บ มาดูว่าได้น้องตัวไหนปึ๊บ หัวเหลือง Sweetheart เหรอ <laughs> ได้น้อง Sweetheart อุ้ย น่ารักอยู่ สว่านมาเลย สว่านมาก แล้วไง accessory เอาไว้ไหน วางไงอะ วางอยู่ปะเนี่ย โอเค วางอยู่ งั้นวางนี้ ฟึบ โฟกัสน้องก่อน โอเค อ้าว หันทางนี้สิ เออ แล้วเครื่องประดับ เอาไปไว้ไหนอะ ใส่ขาหนึ่งอัน อีกอันไม่มีที่ใส่ ให้มาทำไม โอ้ย ฉีกยาก อันนี้ เป็นแหวนเพชร โฟกัสไหม อ่า เป็นแหวนเพชร เอาใส่ขาเหรอ ใส่ขาฝั่งนี้ ฮะ นี่ อ่า ใส่ขา แต่อันเนี้ย <laughs> มันไม่มีที่ใส่อ่ะ ในรูปมันก็ไม่มีที่ใส่มาให้ เออ อืม เป็นเหมือนกระเป๋านะ มันไม่มีที่ใส่อ่ะ คุณทำเกินมาทำไมคะ ว้าย น้องล้ม คุณทำเกินมาทำไมคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูน้อง นี่ น่ารักนะ วิน่ารักเลยแหละ เราไม่มีถาดหมุนนะ เราหมุนมือเอาแล้วกัน ปึ๊บ นั่ง นั่งอยู่บนลูกเชอร์รี่ น่ารักสุดๆ การ์ดน้องน่ารักมาก โดโดชูก้า การ์ดแบบเหมือนโปสเตอร์